สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม คลิปนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์อย่างหนึ่งครับ ก็คือในหน้าร้อนเนี่ยผักโตช้า ซึ่งเราต้องลดปุ๋ย เพราะว่าถ้ามันร้อนมากๆ อย่างช่วงนี้ผมทำคลิปวันที่น่าจะ 10 ไม่แน่ใจเลย 11 12 นี่แหละครับ มีนาปี 67 ซึ่งช่วงนี้เนี่ยมันมีพายุเข้าแค่ 2-3 วันมันก็ไม่ค่อยร้อนเนาะแต่พอเลยช่วงนี้ไปแล้วไปถึงเมษาเนี่ยจะเป็นหน้าร้อนที่มันร้อนมากๆ ซึ่งตอนนั้นเราต้องลดปุ๋ยในการปลูกเพื่อช่วยให้ผักโตขึ้น แต่แล้วทีนี้พอลดปุ๋ยผักโตช้า แล้วก็อากาศร้อนด้วย มันก็จะทำให้ผักเนี่ยโตช้าลงไปอีก วันนี้ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ครับว่าทำให้ผักมันโตเร็ว ในขณะที่เราลดปุ๋ย มันต้องมีตัวช่วย และตัวช่วยเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องไปควักเงินซื้อจากที่อื่น หรือไปหามาเพิ่มเติม เราสามารถทำได้ง่ายๆวันนี้จะมาแชร์ให้ดูครับสำหรับเพื่อนคนใดไม่เคยดูคลิปผมเนาะผมทำผักไฮโดรน้ำนิ่งมาก็ตั้งแต่ปี 2017 อันนี้ก็ปี 67 แล้วเนาะหลายปีแล้ว ซึ่งผมจะมีปลูกทั้งปีขายทั้งปีตลอด เพราะอย่างนั้นผมไม่มีลูกค้าประจำหรอกเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับผม ผักผมครับช่วงนี้ยังไม่โตครับ <laughs> เพราะว่าส่วนที่โตนี่ก็คือเอาของลูกสวนขายของตัวเองก็นี่เล็กๆอยู่ แล้วทีนี้พอปุ๋ยที่เราให้เนี่ย ปริมาณมันน้อยลงอ้าวมีอะไรนี่ แมงมุมเป็นเรื่องปกติครับ ไม่ต้องไปสนใจเพราะเขาไม่ใช่ศัตรูพืช แต่สิ่งที่เขาทำเห็นไหมครับเขากินตั๊กแตนครับ ขยับตัวให้ดูหน่อยเขาลากตั๊กแตนมาฮะเพราะตั๊กแตนเนี่ยนี่เห็นไหมฮะตั๊กแตนอยู่ข้างล่างเพราะว่าตั๊กแตนเนี่ยเขามากินผักเรา แล้วพวกแมงมุมพวกเนี้ยเขาก็จะมาจัดการตั๊กแตน ดังนั้นศัตรูพืชบางทีก็ถูกธรรมชาติจัดการไปเหมือนกัน แค่นี้ครับ ไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องซีเรียสนะครับ ถ้าเจอพวกแมงมุมเขาก็มาช่วยเราจัดการแมลงในสวนเรานั่นเอง ผมเจอบ่อยครับ บางทีเปิดไปก็ <laughs> แทบกรี๊ดเหมือนกัน ทีนี้ผมจะให้ปุ๋ยทางใบเพิ่มครับ ปุ๋ยทางใบได้จากไหน ถ้าไม่ต้องซื้อเพิ่ม ไม่ต้องจ่ายเงินมาเพิ่ม น้ำหมักทำเองได้ไหม ได้ครับ ฉีดไปเลย น้ำหมักนมสดดีไหม ดีครับ ทำให้ผักกรอบหวานด้วย เพิ่มความกรอบหวานและผักโตเร็วกว่าเดิมด้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ไหม ได้ครับ จัดไปเลย แล้วที่สวนนะใช้อะไร ถ้าไม่ใช้พวกนี้ได้ไหม ได้ มีตัวอื่นไหม มีปุ๋ยมีไหม มี ผมมีขายไหม ผมไม่มีขาย แต่ผมจะใช้แบบนี้ครับ ผมจะใช้ปุ๋ยปกตินี่แหละ ปุ๋ยที่เราใส่ผักสลัดเนี่ย ผมจะใช้อัตราส่วนที่1 ซีซีต่อน้ำ1ลิตร แล้วฉีดพ่นช่วงเช้า ฉีดกี่วันได้คะ น่าสนใจนะคำถามนี้ แล้วแต่เลยครับ ทุกเช้าก็ได้ ถ้าขยัน 3 วันครั้งก็ได้ 5 วันครั้งก็ได้ 7 วันครั้งก็ได้ แค่นี้ฮะฉีดไปเลย อะไรก็ได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำหมักนมสดน้ำหมักอะไรที่เราทำเนี่ยฉีดได้หมด แต่ข้อ เวลาฉีดเพื่อนๆต้องคำนึงถึงอย่างหนึ่ง อย่าฉีดตอนที่มีแดด เพราะถ้ามีแดดแล้วเราฉีดน้ำหมักพวกนี้ไปเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ น้ำมันมาเกาะ บริเวณใบเนี่ยจากนั้นเจอแดดแน่นอนครับมันก็จะเกิดปัญหา ใบไหม้ แค่นั้นนะครับใช้ไปเลยพวกน้ำหมักอะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องซื้อหรอก อยากได้ปุ๋ยก็ปุ๋ย AB เรานี่นะครับ ผสมน้ำฉีดไปเลยได้หมดไม่มีปัญหา แต่อัตราการใช้ในส่วนที่ของสวนผมใช้นะปกติผมจะฉีดเนี่ยผมจะใช้ ที่ผมใส่กล่องเนาะ4 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรถ้าเป็นลังกุ้งกับลังปลาช่วงหน้าร้อนผมให้ลด ลังกุ้งจากปกติ100 ซีซีเนาะจะเหลือแค่กล่องละอย่างละ90ส่วนลังปลาปกติ160เนาะหน้าหนาวอยากเพิ่ม175 180แล้วแต่จัดไปแต่พอถึงหน้าร้อนเนี่ย ก็จะลดเหลือแค่กล่องละอย่างละ150หรือถ้าพื้นที่ใดมันร้อนมากก็ลดไปอีกได้ไม่เป็นไรแต่ พอเราลดปุ๋ยผักมันโตช้า แดดก็แรงผักก็เครียดโตช้า สิ่งที่จะทำได้คือให้ปุ๋ยทางใบและอย่างที่ผมบอกกับปุ๋ยทางใบไม่จำเป็นต้องไปซื้อ ทำเองได้หมักเองได้ ปุ๋ย AB ฉีดได้ลืมบอกอัตราส่วนไปของผม4 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรเนาะที่ผมใส่ในนี้แต่พอผมมาฉีดผักผมจะใช้แค่1 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรแค่นั้น ผสม A กับ B ไปเลยพร้อมกันครับคนๆแล้วก็เดินฉีดไปเลย แค่นี้ครับไม่มีปัญหา อ่ะสำหรับเพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับหรืออยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ ก็แอดไลน์มาคุยได้ผมทิ้งเบอร์โทรไว้หลังคลิปทุกคลิปที่ทำเกี่ยวกับผักสลัดครับสำหรับวันนี้ไม่พูดยาวนะครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ